กลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยสื่อระดับโลกเลยนะคะ เรื่องของการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่ใช้ชื่อว่ากรุงเทพมาราธอนว่าการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอนในกรุงเทพดูเหมือนจะเป็นการวิ่งด้วยระยะทางที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ จากเดิมการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอนปกติจะมีเส้นทางความยาว 21.1 กิโลเมตร แต่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะในการวัดระยะทาง คุณอุรชัยสอนแก้วไปคุยกับนักวิ่งในวันนั้นว่ารู้ตัวหรือไม่ เมื่อวิ่งเข้าเส้นชัย และไปสำรวจสาเหตุที่ทำให้การวัดระยะทางทำให้นักวิ่งต้องวิ่งเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 7 กิโลเมตรค่ะ
พวกนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาเชิงเทคนิคของคนจัดงานที่เขา
เหรียญรางวัลจากการแข่งวิ่งแบงคอกมาราธอนเมื่อวันอาทิตย์
ระบุเพศไม่ตรงกับทำให้มันเกิดผลกระทบ ได้อะไร
ถูกนำมาแสดงโดยนักวิ่งที่ร่วมกิจกรรมประเภทฮาล์ฟมาราธอน เหรียญแบบเดียวกันถูกมอบให้ผู้ร่วมกิจกรรมหลายหมื่นคน
ก็ฮาฟมาราธอน ฮาฟของรอบนี้จะมีปัญหาคือระยะเกิน
ก่อนเริ่มการแข่งขันที่ถูกตั้งคำถามภายหลังว่า
แต่ว่าของนี้ก็จะมีปัญหาคือระยะ
ระยะทางวิ่งถูกกำหนดไว้ตามมาตรฐานหรือไม่
10 โล
เมื่อประเภทฮาล์ฟมาราธอนที่กำหนดระยะทางประมาณ 21 กิโลเมตร กลายเป็น 27 กิโลเมตร ในการแข่งจริง
เราก็มองแล้วว่าเอ้ยวิ่งไปสักพักหนึ่งก็จะถึงจุดกลับตัวที่สะพานปิ่นเกล้าตรงกับในแผนที่ที่เราเคยดูมาแล้วเนี่ยฮะ แต่ว่าพอวิ่งไปจนใกล้ถึงจริงๆแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เจอจุดกลับตัวเราก็เอะใจเล็กน้อยละว่าทำไมยังไม่ถึงสักทีหนึ่งจุดกลับตัว จนกระทั่งเราวิ่งไปสักพักหนึ่งกลุ่มนำนักวิ่งกลุ่มนำนะฮะในระยะฮาฟ ก็เริ่มกลับตัวกันมาแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะอีกสักแป๊บหนึ่งก็คงจะถึงละเราคงจะได้กลับตัวบ้างละ
ซึ่งในแผนที่เนี่ยดูเหมือนแบบนิดเดียวเลยเซ็นทรัลนิดเดียวก็กลับตัวแล้ว แต่ตอนที่วิ่งเนี่ยวิ่งเลยเซ็นทรัลไปเยอะมากอะวิ่งจนเป็นกิโลกิโลอะเป็นประมาณ2กิโลมั้งเราก็ดูคือนักวิ่งก็จะมี GPS กันส่วนใหญ่อะนะคะก็ดู GPS ไปเอ๊ะแบบวิ่งเลยไปตั้ง2กิโลแล้วยังไม่กลับตัวเลย แต่ก็วิ่งตามไปเพราะว่า พี่จะวิ่งตามคนที่เป็น pacer แล้วก็มันเป็นขบวนใหญ่มากเราก็คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
ผู้จัดงานกำหนดเส้นชัยบริเวณถนนสนามชัย และแสดงเส้นทางวิ่ง 3 เส้นทาง หนึ่งในนั้นคือฮาล์ฟมาราธอนระบุระยะทางชัดเจน 21.1 กิโลเมตร จุดวิ่งย้อนกลับเส้นทางเดิมถูกกำหนดไว้บริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ระยะทางจากจุดเริ่มต้นประมาณ 4 กิโลเมตร แต่เมื่อสำรวจเส้นทางวิ่งจริง กลับไม่พบจุดที่นักวิ่งสามารถย้อนกลับได้ ถนนทั้งสองฝั่งถูกกั้นโดยแบรีเออร์กระทั่งเข้าสู่ถนนกรุงเทพนครชัยศรีทีมข่าวจึงพบจุดที่คาดว่าเป็นจุดย้อนกลับของผู้ร่วมกิจกรรม ระยะทางรวมจากจุดสตาร์ทไปถึงจุดกลับตัวรวมแล้วกว่า 7 กิโลเมตรนะครับ นั่นหมายความว่านักวิ่งจะต้องวิ่งเป็นระยะทางไกลขึ้น 3 กิโลเมตร รวมไปกลับประมาณ 6 กิโลเมตร นั่นนำไปสู่คำถามถึงมาตรฐานการจัดงานของผู้จัดการแข่งขันครับ ระยะทางนี้สอดคล้องกับข้อมูลจากผู้ร่วมกิจกรรมบางคนที่ใช้อุปกรณ์วัดระยะทางระหว่างวิ่ง
พี่ว่าพี่
วัดระยะทางถึงจุดย้อนกลับได้ประมาณ
จากสน ยาวนานยาวเกินเลยอะ
7 กิโลเมตร
เนี่ยไปจนถึง
ทำให้ผู้ร่วมกิจกรรมประเภทฮาล์ฟมาราธอนต้องวิ่งรวมทั้งหมดประมาณ 27 กิโลเมตร
เราก็เลยพอลงจากสะพานก็มีป้ายบอกว่าเหลืออีก10กิโลหรืออีกเยอะพอสมควรเราก็เลยรู้สึกว่า ระยะที่เราวิ่งมาเนี่ยมันก็10กว่าแล้วถ้า10กว่าเนี่ยมันเริ่มจะเกินไปละเริ่มจะเกินจากระยะ21กิโลของระยะฮาล์ฟแล้ว ก็วิ่งต่อไปก็เริ่มคุยกันแล้วนักวิ่งก็เริ่มคุยกันแล้วว่าระยะมันเกินหรือเปล่าก็เริ่มคุยกัน จนกระทั่งวิ่งครบ21กิโลแล้วเนี่ยนาฬิกาบอก เราก็เลยคุยกับลุงข้างๆที่วิ่งมาใกล้ๆกันบอกว่าลุงครับมันระยะเกินแล้ว บอกใช่มันก็ระยะเกินแล้วล่ะเพราะปกติเวลาขนาดนี้มันน่าจะใกล้ถึงแล้วหรือว่าถึงกันได้แล้ว
คืออันแรกเลยนะคะคิดว่าผู้จัดค่อนข้างมีปฏิกิริยากับความผิดพลาดช้านิดนึงคือความผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่ว่าในฐานะเป็นผู้จัดงานที่ใหญ่ขนาดนี้มีมาตรฐานขนาดนี้คนให้ความเชื่อถือขนาดนี้ น่าจะแก้ปัญหา เฉพาะหน้าไม่ว่าจะตรงจุดเฉพาะหน้าหรือว่าหลังจากนั้นได้เร็วกว่านี้คือตรงเฉพาะหน้าเนี่ย การวิ่งก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆข้อมูลที่ให้กับคนที่เข้าร่วมเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเขาไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องเขาตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยพี่เขาวิ่งด้วยเขาเป็นหมอ
ไทย PBS ติดต่อผู้ร่วมจัดงานเพื่อสอบถามสาเหตุกำหนดเส้นทางวิ่งผิดจากมาตรฐาน
เขา แบบลงทุนมากเขาบินมาเพื่อมาวิ่งงานนี้เลยเนี่ย
ได้รับคำตอบยืนยันตามเอกสารชี้แจงที่เปิดเผยบนสื่อสังคมออนไลน์ ยอมรับกำหนดระยะทางผิดจริง แต่ไม่ได้ระบุที่มาของความผิดพลาดที่อาจทำให้การแข่งฮาล์ฟมาราธอนเมื่อวันอาทิตย์ กลายเป็นฮาล์ฟมาราธอนที่ระยะทางยาวที่สุดในโลก อุรชัยสอนแก้ว ไทย PBS รายงาน